ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูอาการนี้ของ Yamaha Mio นะครับก็คืออาการที่สตาร์ทไม่ติดนั่นเองนะครับเพื่อนๆจะสตาร์ทไม่ติด ในเคสนี้ อาจะเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับเพื่อนๆอาการที่เพื่อนๆได้ยินได้เห็นอยู่เมื่อกี้นะครับเพื่อนๆก็คืออ่าคล้ายๆกับว่ารถไม่มีกำลังอัดนะ ดูเหมือนนะครับดูเหมือนว่ารถไม่มีกำลังอัดแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆนะครับผมจะพาเพื่อนๆถอดออกมาทำการเช็คสีหัวเทียนนะครับเพราะว่าสีหัวเทียนนะครับจะบอกอะไรเราได้หลายๆอย่างนะครับเพื่อนๆ นะครับก่อนอื่นเลยถ้าเป็นตระกูล Mio นะครับ Mio แซด อาร์ นะครับก็ต้องถอดไอ้ฝาครอบใต้เบาะออกนะครับเพื่อนๆมีน็อตอยู่ห้าตัวนะ ทีนี้นะครับก่อนที่เราจะไปทำอย่างอื่นนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆนี่แหละเช็คดูเช็คดูด้วยนะครับว่ารถมีน้ำมันหรือเปล่านะครับเพื่อนๆนะเอานะครับหลังจากที่ทำการถอดฝาครอบใต้เบาะออกมานะครับเพื่อนๆก็จะเห็นเนี่ยตรงนี้จะเป็นปลั๊กหัวเทียนนะครับเพื่อนๆเป็นปลั๊กหัวเทียนแล้วก็ดึงปลั๊กหัวเทียนออกมานะครับ นี่นะครับ นี่ปลั๊กหัวเทียนเริ่มบวมๆแล้วเหมือนโดนน้ำมันมานะ ทีนี้นะครับเราก็ทำการนะครับถอดหัวเทียนออกมานะครับนี่นะครับ ถอดหัวเทียนออกมา หลังจากที่ทำการถอดหัวเทียนออกมาเป็นที่เสร็จสรรพ นะครับเพื่อนๆเราก็จะมาวิเคราะห์งานจากสีหัวเทียนนะครับเพื่อนๆว่ารถคันนี้ นะครับเกิดจากอะไรนะครับเพื่อนๆเท่าที่ดูแล้วหัวเทียนมีความเปียกชื้นนะครับชื้นจากน้ำมันเบนซินแล้วก็ดูแล้วมีเขม่าเป็นก้อนเป็นเม็ดเกาะนั่นหมายความว่ารถคันนี้มีอาการของเครื่องยนต์หลวมปะปนมาด้วยนะครับเพื่อนๆมีอาการกินน้ำมันเครื่องนะครับเราสังเกตได้จากตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆ เท่าที่ดูนะครับเพื่อนๆเท่าที่ดูแล้วนะครับน่าจะเกิดจากอาการหัวเทียนบอดนะในรถคันนี้นะครับเพื่อนๆสาเหตุที่หัวเทียนบอดน่าจะมาจากอาการรถกินน้ำมันเครื่องหรือว่าอ่ารถมีอาการควันไหลน้ำมันเครื่องขึ้นมาที่ห้องเผาไหม้ทำให้หัวเทียนเปียกแฉะนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับผมก็จะทำการเปลี่ยนหัวเทียนไปก่อนนะครับเบื้องต้นเลยนะครับ นี้ก็ใส่หัวเทียนใหม่เข้าไปนะครับเพื่อนๆทีนี้นะครับในขั้นตอนของการ เปลี่ยนหัวเทียนนะครับเพื่อนๆตอนนี้ นะครับหมุนเข้ายังไม่สุดเลยเป็นฝืดๆสักนิดนึงนะครับช่วงปลายๆนะครับ วิธีการขันหัวเทียนนะครับเพื่อนๆนี่เขาจะมีบอกอยู่นะครับเพื่อนๆหัวเทียนใหม่นะครับซึ่งทางบริษัทผู้ผลิตนะครับเขาได้แนะนำวิธีการขันหัวเทียนมานะครับเขาแนะนำว่าให้ขันไปที่หนึ่งส่วนสิบหกนะครับหนึ่งทับสิบหกส่วนนะครับเพื่อนๆหัวน็อตนะครับมีแปดเหลี่ยม นะครับมีแปดเหลี่ยมนะครับเราก็แบ่งไป อ่าก็ขันเข้าไปนะครับ เมื่อเราหมุนเข้าไปสุดแล้วให้เราขันเพิ่มขึ้นอีกประมาณครึ่งเหลี่ยมน็อตนะครับเพื่อนๆส่วนถ้าเป็นหัวเทียนเก่านะครับเขาให้แบ่งเป็นสามส่วนนะครับเพื่อนๆก็คือหมุนเลยครึ่งรอบเข้าไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะนี่นะครับบริษัทผู้ผลิตเขาก็นะครับเขียนคำแนะนำมาให้เราอย่างชัดเจนนะครับ อย่างเช่นยี่ห้อนี้นะครับเพื่อนๆเขาก็แนะนำนะครับในการขันปอนมานะครับเพื่อนๆก็ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะ นี่นะครับแต่ละหัวเทียนแต่ละยี่ห้อแต่ละค่ายเขาก็ระบุมาชัดเจนนะครับเพื่อนๆนะเอาทีนี้มาดูขั้นตอนการขันตอนนี้มันขันช่วงปลายๆมันขันเข้ามันยังไม่สุดนะครับเพื่อนๆอ่านะครับ อันนี้น่าจะสุดแล้วนะครับ นี่ขันเพิ่มอีกครึ่งเหลี่ยมน็อตนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็นะครับเป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูกัน นะครับว่า เปลี่ยนหัวเทียนไปแล้วรถคันนี้จะสตาร์ทติดหรือไม่นะครับ หัวเทียนอยู่ใส่แล้วพี่น้องนะครับเอาเอาว่างั้นหัวเทียนกุญแจไหม นะครับโอ้ได้กุญแจมาแล้วครับเปิดกุญแจครับมือเดียวซะด้วยสินะครับเอาหนังยางรัดมือเบรกไว้นะครับ ตอนนี้นะครับก็อ่ะนะครับสตาร์ทขึ้นก็ ติดเป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นควัน แต่ว่าสายตาผมบ่เห็นกล้องจับบ่ได้ครับ มีควันขาวออกบางๆปนดำนะครับเพื่อนๆมีควันขาวบางๆปนดำนั่นหมายความว่า ไอ้รถคันนี้น่าจะมีอาการไส้กรองอากาศอุดตันด้วยนะครับไส้กรองหมดสภาพนะครับ อ่าทำให้อากาศเข้าน้อยนะครับ อากาศเข้าน้อย นะครับ น้ำมันลงเท่าเดิมอากาศเข้าน้อยก็กลายเป็นส่วนผสมหนานะครับ มาบวกกันกับ อาอาการเครื่องยนต์หลวมเพราะว่ามีควันขาวออกบางๆนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆต่อจากนี้เราจะไปวิเคราะห์ งานจากสีหัวเทียนกันนะครับเพื่อนๆผมจะนำสีหัวเทียนหลายๆสีหลายๆแบบนะครับ มาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะเอาไว้เป็นแนวทางในการวิเคราะห์งานในการวิเคราะห์ เครื่องยนต์นะครับเพื่อนๆอย่างเช่น สีหัวเทียนที่ถอดออกมาจากตัวรถนี้นะครับ สีหัวเทียนที่ถอดออกมานะครับจะเป็นเขม่าซะเยอะนะครับเพื่อนๆนะดำเขม่าเป็นก้อนนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็นะครับหัวเทียนเพิ่งเปลี่ยนไปได้ไม่นาน แต่ถ้าเพื่อนๆเจอลักษณะ การเผาไหม้ที่ไหม้หมดลักษณะแบบนี้นะครับ ให้ทำการลดเบอร์หัวเทียนลงหนึ่งเบอร์นะครับเพื่อนๆอย่างเช่นนะครับเบอร์แปดก็ลดลงมาเป็นเบอร์เจ็ดจากจากเดิมเบอร์เจ็ดก็ลดลงมาเป็นเบอร์หกนะครับเพื่อนๆเบอร์หัวเทียนที่ต่ำนะครับ หัวเทียนจะอมความร้อนไว้ระบายความร้อนช้าเขาเรียกว่าหัวเทียนร้อนนะครับ มันจะเผาไหม้ทำความสะอาดตัวเองได้เร็วกว่านะครับเพื่อนๆนะครับก็นะครับเดี๋ยวเรามาดูสีหัวเทียนแต่ละชนิดกันนะครับเพื่อนๆแต่ละแบบกันนะอ่าก็อย่างเช่นสีหัวเทียนของรถคันนี้นะครับอ่าถ้าเป็นรถสี่จังหวะเขาก็เรียกว่าเครื่องหลวมนั่นแหละเป็นเขม่ามาเกาะเขี้ยวหัวเทียนทั้งหมดเลยเต็มไปเลยนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นเครื่องยนต์สองจังหวะก็คือ อ่า ทู ที นะครับลงเยอะเกินไปหรือว่าถ้าเป็นเครื่องตัดหญ้าก็ผสม สอง ที เยอะเกินไปนะครับเพื่อนๆนะทีนี้นะครับเรามาดูอ่า ลำดับต่อมานะครับเพื่อนๆสีหัวเทียนนะครับอ่าบ่งบอกว่า ส่วนผสมบางนะครับ เพราะว่าแกนกลางเป็นสีขาวนะครับเพื่อนๆเห็นไหมแกนกลางเป็นสีขาวนะ นี่ก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับเพื่อนๆอันนี้เรียกว่าส่วนผสมบาง ส่วนผสมบางนี้น้ำมันเข้าน้อยอากาศเข้าเยอะนะครับเพื่อนๆเราต้องไปไล่ดูกรองอากาศและก็ระบบการจ่ายน้ำมันนะครับเพื่อนๆว่าอ่าทำไมนะครับ รถหรือว่าเครื่องยนต์ของเราถึง นะครับ จ่ายน้ำมันน้อยนะครับทำไมเอาอากาศเข้ามาเยอะนะครับ ก็เลยทำให้เครื่องยนต์ร้อนจนเป็นสีขาวเลยไม่เกรียมเลยนะครับเพื่อนๆทีนี้นะครับเราก็มาดูสีหัวเทียนนะครับ แบบดำปิดปีแบบนี้นะครับเพื่อนๆสีหัวเทียนที่ดำปิดปีลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็แน่นอนแหละนะครับคำว่าส่วนผสมหนาก็คือน้ำมันเชื้อเพลิงอาจจะเข้าเท่าเดิมแต่อากาศเข้าน้อยนะครับเพื่อนๆหรือน้ำมันอาจจะ ลงเยอะกว่าเดิมนะครับ ลงเยอะกว่าเดิมแต่อากาศเข้าเท่าเดิมนะครับเพื่อนๆในลักษณะแบบนี้เรียกว่าส่วนผสมหนานะเราก็ต้องไปทำการตรวจเช็คไส้กรองก่อนนะครับ ว่าไส้กรองอุดตันหรือไม่นะครับ ถ้าเป็นรถมีก๊อกน้ำมันนะครับ ก็คือก๊อกน้ำมันเสียหรือเปล่านะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เราจะมาเทียบกันเลยระหว่างส่วนผสมบางกับส่วนผสมหนานะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับชัดเจนเลยนะครับเพื่อนๆไอตัวส่วนผสมหนาเนี่ยนะครับรถจะเร่งไม่ขึ้นรอบสูง นะครับ มันจะไม่มีกำลังรอบสูงนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นส่วนผสมบางเวลาเร่งมันจะวูบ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 นะครับเพื่อนๆนะอันนี้ข้อแตกต่างกันมีกันนะครับ อ่าถ้าส่วนผสมบางบางเยอะๆมีโอกาสเครื่องร้อนลูกสูบละลายได้นะครับเพื่อนๆ เอานะครับเพื่อนๆมาปิดท้ายกันที่สีหัวเทียนที่เป็นปกตินะครับ สีหัวเทียนที่เป็นปกติในรถคาร์บูเรเตอร์นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ หรือ รถหัวฉีดบางรุ่นนะครับ ถ้าจูนดีๆ ถ้าระบบเครื่องดีก็อาจจะเป็นสีน้ำตาลอมแดงนะครับ สีอิฐแดงลักษณะแบบนี้นะ แต่ถ้าเป็นรถหัวฉีดนะครับ ออกเทาๆนะ เทานะครับ ไม่ใช่ขาวนะครับเพื่อนๆออกเทาๆนะครับ มันจะสีเข้มกว่าสีขาวขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าเป็นปกติของรถหัวฉีดนะครับเพื่อนๆนะ อันนี้ก็นะครับเอามาแนะนำเอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะพยายามนะครับ ถ้าเป็นรถคาบูเนี่ยสีอย่างเงี้ยสวยเลยนะครับเพื่อนๆวิ่งออกดีด้วยประหยัดน้ำมันดีนะครับกำลังดีนะครับ การเผาไหม้ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ถ้าออกเทาๆหรือว่าบางกว่านี้นิดนึงก็ถือยังรับได้นะครับ ถือว่าโอเคนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ถ้าขาวจั๊วะแบบ ที่เรา ลงคลิปไปนะครับ ลงภาพไปก่อนหน้านี้นะครับ อันนั้นก็คือไม่ได้แล้วล่ะนะครับเพื่อนๆส่วนผสมบางเกินนะครับเพื่อนๆ